สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox ใน map SKIBIVERSE กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตามหา skin แล้วก็แปลงร่างเป็น DIGITIZEDPIXELS กันค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลย แล้ววันนี้โมเดลที่เราจะต้องตามหามาแปลงร่างเนี่ย แล้วก็ปลดล็อก quest นะคะ เขาก็คือโมเดลของ DIGITIZEDPIXELS ค่ะ เขาน่าจะเป็นเจ้าของ map แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า DIGITIZEDPIXELS ด้วยนะ นี่ไง เจ้าของ channel คนนี้นี่แหละ ดูดิ โมเดล skin เนี่ย เหมือนกับที่เราจะตามหาวันนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะแปลงร่างเป็น Dark Speaker Man กันก่อน แล้วก็จะบินไปฝั่งทางนู้นนะคะ
ไปกันเลย ต้องอยู่ทางนู้นแน่ๆเลย
ใช่แล้ว ตามมาเลย ตามมานะตามมา ระวังหลงล่ะ
หลงแน่นอนเลยตามอ้อมเนี่ย
แล้วเข้ามาทางตรงกลางนะคะ เส้นทางตรงกลางนี้ แล้วก็เข้าช่องแคบใต้ทางด่วนตรงนี้ค่ะ มันจะมีช่องแคบให้เราทะลุไปได้อีกถนนนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะตรงๆไปกัน ตรงไปตรงไป แยกนี้ไม่ใช่นะคะ จะเป็นสามแยกข้างหน้าค่ะ แล้วก็จะเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวไปเลย
แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึง เราจะต้องสังเกตข้างทางนะคะ ว่ามันจะมีสิ่งของอะไรวางอยู่หรือเปล่านะอืม
เฮ้ยอ้ำเลยแล้วเลยแล้วทางนี้ทางนี้
อยู่แถวนี้ป่ะอ๋อเลยแล้วเหรอ
อยู่ที่ประตู
เกือบจะไม่ถึงแล้วล่ะสิ
ชเวฟ
นี่ไงตรงประตู แล้วก็จะเก็บรองเท้าของใครบางคนได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกดรับ quest กันนะคะ มันก็คือรองเท้า skin ของ DIGITIZEDPixel
อาจีแล้วใครมาลืมไว้แถวนี้เนี่ย
เขาน่าจะมาถอดลืมไว้หรือเปล่าอ่ะพี่เคนว่าปะ
น้ำแข็งกัดเท้าพอดี
เขาบอกว่าให้เราค้นหารองเท้าของเขาซึ่งเราก็หาเจอแล้วล่ะแต่เราจะ teleport ไปที่เมืองทองธานีอ่ะไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนั้นมันใกล้บ้านพี่เคนเลย
โอเค โอเคเราว่ามาถึงเมืองทองกันแล้วนะ แล้วก็แปลงร่างเป็น Dark Speaker Man เหมือนเดิมกันค่ะ เพราะว่าต้องใช้ระบบบินกันต่อนะ
แล้วก็บินต่อเลย
โอเค เราจะเลี้ยวมาทางนี้ ตรงมุมตึกตรงนี้ แล้วก็ตรงไปก่อนค่ะ ตรงไปก่อน แล้วก็ไปตามทางถนนเลยนะคะ
นี่แต่รอบนี้ไม่ไกลอยู่ทางนี้นี่เอง
เจอทางสี่แยกก็เลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็ตรงไปนิดนึง จะเจอสามแยกอีกทีนึงก็เลี้ยวเข้ามานะคะ เราจะเห็นประตูสีขาวๆตรงนี้ค่ะ เราก็วับเข้าไปเลย
ชเวฟถึงแล้ว
พอเข้ามาข้างในเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนออฟฟิศนะลองมองซ้ายมองขวาก่อน อยู่ทางด้านขวามือ
อยู่ไหนอ่ะ
ขวามือเราจะเก็บ headphone ของเขาได้ค่ะ headphone ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะ โอเคได้แล้วล่ะ
อ้าวทำหล่นเหมือน Dark Speakerman เลย
โอเคแล้วว่ามาถึงเมืองทองกันแล้วนะ แล้วก็แปลงร่างเป็น Dark Speaker Man อีกทีหนึ่ง
ชเวฟมาที่เดิมเลย
กลับมาที่เดิมกันก่อนนะ แล้วออกตามหากันต่อ เราจะบินมาทางนี้กันบ้างนะคะ ผ่านต้นไม้ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็บินบินตรงไปตรงไปก่อน
อันนี้ตรงไปจนสุดเลยนะ
ตรงไปเรื่อยๆเลยนะ
แต่อย่าทะลุตึกนะตึกเขาพังเลยนะ
ตึกอะทะลุไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าทะลุได้แล้วก็ไม่ใช่
<laughs> นั่นไง
Dark Speaker Man หรอก
ตึกข้างหน้านั่นไงเป้าหมายของเรา
เราก็จะบินมาสุดตึกค่ะ เราจะเห็นตึกดำๆข้างหน้านะคะ แล้วก็จะเลี้ยวเข้ามาก่อน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เราเลี้ยวมาด้านหลังก่อนนะ เฮ้ย มันอยู่ข้างบนนั่นไงเห็นแล้ว
เฮ้ยฆาตกรผีหัวขาด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ซะหน่อย เขาคือหัวมัชเมลโล่
ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะแปลงเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ ที่มันบินขึ้นไปได้เนาะเราแปลงเป็น Speaker Woman ละกัน เพราะว่าเขากระโดดได้สูงนะ ลงมาก่อนชึบ
ชเวฟมาด้วย
นี่ไง เก็บชิ้นส่วนหัวของเขาได้แล้วค่ะ โอเค เราเคลมหมดทั้งสามอย่างแล้วเนาะ
ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะแปลงร่างเป็น
หน้าตาเขาเหมือนใน channel เลยนะพี่เคนว่าเปล่า
เฮ้อ
<laughs> โอ้โห
น่ากลัว
ขาวโพลนมาเลย
ในรูปการ์ตูนมันน่ารักกว่านะอันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ขาววอกมาเลยอะ ไปตกถังสีขาวที่ไหนมาเนี่ย
เห็นแล้วขนลุกก็สยองอ่ะ
หรือว่าเขาทาครีมกันแดดหรือว่าแป้งเยอะไปหรือเปล่า
แล้วเขาเป็นพวกเดียวกับพวก Cameraman เหรอเนี่ย
<laughs> อืมเขาน่าจะอยู่ในอีกมิติ multiverse นะ
อ๋อคนละจักรวาลกาแล็กซี่กันใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่สองกันต่อเลยเนาะ map ที่สองนะคะ เราจะไปสร้าง tycoon กันต่อ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสร้างเมือง Cameraman แล้วก็วางกำลังพลปกป้องฐานของเรานะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างกันเลย โอเค เดี๋ยวเราก็จะเลือกทำเลตรงนี้นี่แหละ ไว้สำหรับสร้างเมืองของเรานะ ก่อนอื่นเราไปเคลมของฟรีกันก่อน โอ้โห นั่น Cameraman ชุดขาว เขากำลังผลิตกล้องคาเมล่าออกมา
ว้าว
วางบนสายพานแล้วเอาไปขายให้เรา
วางหัวเป็นชิ้นเลยนะ
เฮ้ยเขาเป็นหัวกล้องวิดีโอไว้นะน่ะ
นี่นาย ไหนกำลังช่วยผลิตเพื่อนอยู่เหรอเนี่ยเบาๆมือหน่อยสิโอ้โหหัวกระแทกใหญ่แล้ว
เขาชำนาญมากเลยนะ ดูท่าทางเขาแล้วอ่ะ แล้วพอคุณ Cameraman ชุดขาวเนี่ยเขาผลิตกล้องให้เราแล้วก็เอาออกไปขาย หน้าที่ของเราก็คือตามไปเก็บเงิน ชึบแล้วเราก็จะเอาเงินที่เราเก็บได้เนี่ย เอามาสร้างกำลังพล เอาไว้ปกป้องฐานของเรานะ นี่ไงตัวแรกก็คือ Cameraman ชุดดำเดี๋ยวเราจะต้องเก็บเงินแล้วก็มาอัปเกรดให้เขาเก่งขึ้นนะ โอ้โห พี่เคนดูนั่นดิ Cameraman ชุดเหลืองเขาน่าจะเป็นขบวนการห้าสีหรือเปล่าอ่ะ
เกือบละขาดอีกสามสีนะ
<laughs> แต่เราเก็บเงินแล้วก็มาสร้าง Cameraman กันดีกว่านะ
เฮ้ยแย่แล้วเจ้าพวกโถส้วมบุกเข้ามาแล้วอ้อม
เฮ้ยมันใส่หมวกคริสต์มาสมาด้วย <laughs> โอเคเราสร้าง ที วี Man ต่อเลยนะ ที วี Man ฝากปกป้องฐานด้วยนะ สกัดเจ้าพวกหัวโถส้วม Skibidi ไว้นะ อย่าให้มันเข้ามาได้ล่ะ เอาเงินไปอัปเกรดกัน มันจะได้โหดขึ้น ถึกขึ้นชึบปีอัปเกรดแล้วเป็นเลเวลสาม
ว้าวกลายเป็นปักเกอร์แมนเฉย
ปักแมน <laughs> เฮ้ยมีตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยเหรอเจ้าพวกหัวโถส้วมเนี่ย
อือหือเจอปลาที่ปั๊มส้นหน่อย อือเฮดช็อต
เจอไม้ดูดซ่วมเข้าไปอ่ะตุยเลย <laughs> โอเคเราอัปเกรดใน Cameraman กันต่อนะ นี่เลยเวอร์ชันสองโอ้โห อาวุธของเขาท่าทางจะเป็นไม้กระบองไฟฟ้าเหรอเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เราสามารถจะ teleport ไปเลือก map ที่เราสร้างได้นะคะ ถ้าเป็น Area ห้าสิบเอ็ดแล้วก็จะต้อง rebirth หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเราต้องการ map Clock Tower ก็ต้อง rebirth ถึงห้าครั้งด้วยกันนะแฮแต่ว่า map City เรายังไม่รอดกันเลยอะเราสร้างกันต่อเลยดีกว่าให้นั่นมัน Speakerman ลำโพงคู่สีแดงนี่นะ
เฮ้ยเขาเป็นคนไม่ดีป่ะเขาเป็นคนสองหัว
อย่าลืมสร้างกำแพงบ้านด้วยนะ มันมาแล้วพวกเรา เร็วเข้าสกัดไว้
โอ้ยมาเป็นคาร์บวันเลย ไหวไหมเนี่ย
เอ้ยใช้แสงเร็วเข้า ที วี Man กำลังทำอยู่กำลังทำอยู่ เห็นไหมเนี่ยไม่ได้ว่างเลยโอ้โหดูดิเลือดลดหวบหวบเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโจมตีไกลมาถึงขนาดนี้เหรอเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ยังโดนไม้ดูดซ่วมเคว้งใส่หัวเลย เฮ้ยมันจะถึงแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะโอ้ยขายตรงนี้เราไปวางตรงนู้นก็ไม่ได้เนี่ยโอเคเราสร้างตัวใหม่เพิ่มเลยเอ้ย <laughs> ทีวีแมนจอม่วงท่าทางหน้าตาเขาบึ้งตึงมากกันล่ะ
ทำไมเขาอารมณ์บอดจอยงั้นน่ะ
เหมือนเขาแบบว่าเอางานหนักหรือเปล่า
เฮ้ยอ้าวมาขบวนการห้าสีจริงด้วยมาครบห้าสีเลย
นอนน้อยแต่นอนนะโอ้ดูดิขบวนการห้าสีจริงๆนะเอาล่ะเก็บเงินได้แล้วก็มาอัปเกรดกันต่อเลยเราต้องอัปเกรด คิว ซี ของเราเพิ่มค่ะนี่ไงสแกนก่อนปิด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 งานผลิตของเราเนี่ยต้องผ่าน คิว ซี ล้วนๆเลยนะว่าไงเพื่อนขบวนการห้าสี Cameraman ถึงไหนแล้วอันนี้ก็ทำงานกันแบบว่ามือเป็นระวิงกันเลยนะแล้วเราก็ต้องอัปเกรดตัวของเขาด้วยอัปเกรดผู้ผลิตด้วยนะเขาจะได้ผลิตของให้เราได้เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น
อุ้ยดูสิพออัปเกรดแล้วเขาเปลี่ยนของที่เขาสร้างด้วยนะเป็นหัวพวก Speakerman กับใส่กล่องด้วย
แพ็คลงกล่องเสร็จเลยนะค่ะบอก <laughs> รู้สึกว่าของที่เขาผลิตเนี่ยเขาก็จะผลิตออกมาหลายแบบเลยนะอย่างที่พี่เคนบอกก็คือผลิตพวกลำโพงแล้วก็หัวทีวีหัว speaker หัวคาเมล่าอะไรประมาณเนี้ยไว้ดูดิขายเราได้เงินเยอะขึ้นตั้งเยอะไอ้พี่เคนเขาว่าเลหลังดีเปล่าเออเดี๋ยวว่ามันน่าจะเลหลังนะเนี่ยดูดิ
มารอเหลหลังแน่แล้ว
โอ้ดูแต่ละตัวดิปล่อยผ่านไปได้ไง
โอ้โหบอสตัวเบลเลอร์เลย
เฮ้ยนี่เจ้า Skibidi ใบเลื่อยมันบุกไปถึงนู้นแล้วไอ้ในที่สุดมันก็ทะลุผ่านด่านของเราไปได้ไม่เป็นไรอัปเกรดต่อนี่เลย Big ที วี Man
โอ้โหอย่างเท่
โอ้โหแล้วทำไมตัวมันแพงจุงมีความรู้สึกว่าเขาให้เงินเราน้อยหน่อยค่าอัพตัวเนี่ยแพงเหลือเกิน
ค่าอัพตัวละแสนเลยเหรอโอ้โหปัดเหงื่อแป๊บ
ค่าตัวแต่ละคนเนี่ยแพงมากเลยนะโอ้โหดูดิแค่จะอัปเกรดนี่เงินยังไม่พอเลยอ่ะคนอัพนี่จนไปเลยโอ้เต้นใหญ่เลยอันนี้ใส่ dance โอ้เต้นเต้น <laughs> เต้นไปจนถึงเลเวลสามเลยนะโอเคอันนี้ก็เหมือนกันอัปเกรดนี่เลยพลังมาเต็มเต็มใช้แสงกับฆ่าเชื้อกันนะ
ใช้แสงเข้าไป
โอ้โหฉายไปถึงนู่นฝั่งขนุนน่ะแล้วก็อย่าลืมสร้างกำแพงต่อล่ะกำแพงเนี่ยสำคัญมากเลยนะถ้าไม่มีกำแพงแล้วก็มีหวังเห็นบ้านข้างๆแน่ๆเลยและตรงนี้ก็สร้างรั้วกันรัวๆค่ะสร้างกำแพงกันรัวๆเลยแล้วก็ต่อไปมาสร้าง barrier กันต่อค่ะอันนี้มันก็จะมี barrier เยอะเลยนะแล้วก็นี่เลยแสงสปอตไลท์โอ้โหจะใหญ่ไปไหนเนี่ยแล้วก็สร้างหอคอยต่อค่ะหอคอยคอยเฝ้าระวังขอขึ้นไปดูหน่อยนะว่าข้างบนมีอะไรอ่ะ
โอ้ยจะสูงจังเลย
โอ้โหนี่มีแบบมีคานนะเริ่มมีคานมีเสาอะนะแล้วก็มีรั้วละจะต้องมีนักวิจัยด้วยนะ cameraman นักวิจัยเขามาในชุดสีส้มเดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดเขาอีกทีเนาะอ๋อเชต่อไปเรามาซื้อตัวเพิ่มกันดีกว่านะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันโอ้โหใช้ตั้งหนึ่งแสนเลยเหรอไหนลองอัพดิโอ้โหได้แล้ว Titan ที วี Man
ว้าวอย่างเท
เขามาแล้ว
่
ส สกัดไว้สกัดไว้พวกเรา อย่าให้มันเข้ามานะ
โอ้โหดูดิมันกระโดดฟันใหญ่เลยนี่มีวีเล็บบูเบอรีนด้วยนะ
เออมันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วให้มันตีโค้งมาแล้วทำไงดีอะ
เฮ้ยมันตีลังกาฟันด้วย
ต้องรีบซื้อตัวตรงนี้ก่อน
โหดเกินพวก cameraman วะเนี่ย
จัดไปเน้นๆโลกแพ้โลกแพ้สกัดแล้วนะโลกแพ้
โอ้แต่ไม่น่าไหวนะมันเลยมาถึงนี่นะดูดิสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นไททันทั้งทีมแล้วเนี่ย
โอ้โหเอาเงินจากไหนเดี๋ยวต้องรอเก็บเงินก่อนนะ
รอแป๊บแป๊บแบบนานๆเลยนะ
รอแป๊บอย่าใจร้อนนะ <laughs> อ๋อวันนี้ฐานของเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้มันลดราคา Robux แล้วแหละมันคือยา potion ถ้าอย่างนั้นเราซื้อไปเลยละกันเอาลองใช้ดูนะอืมเดี๋ยวนะใช้ยา damage แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดใช้ยาให้หมดเลยมียาเท่าไหร่แล้วแบบอัดเต็มที่เลยนะ
ว้าวคุ้มจังเลยนะลดราคาเหลือเก้า Robux เองอะไรจะถูกขนาดนี้
เฮ้อมันมันมาเยอะขึ้นมาเป็นกองทัพเลยอ่ะ
โอ้โห มาเป็นสายรถไฟเลย งานงอกแล้ว
โอ้โหต่อแถวขบวนกันเข้ามาเลย
อย่างนี้สินะที่เขาเรียกว่าบ้านบึ้ม
โอ้โห อันนี้คือแบบว่ายังมาไม่หมดใช่เปล่ายังมีได้อีกเยอะใช่ไหม
อุ้ยอ้อมอัพอะไรอะ Speakerman เหรอ
ใช่ Speakerman เป็นไงล่ะเท่เปล่า
ว้าว อย่างเท่เลย
นี่กำลังมาติดๆแล้วนะอืมเดี๋ยวนะมันรถติดหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็ไม่คณนามือโถส้วมมันไปหมดแล้ว
มากันเป็นขบวนรถไฟโบกี้เลยอ่ะ
โหดเกินสงสัยต้องมีตัวเยอะกว่านี้ปะเนี่ย
นั่นน่ะดิถ้างั้นเราเพิ่มตัวดีกว่าเนาะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันลองดูดิว่าเก่งหรือเปล่า
มาละเริ่มหมดหลายแสนละ
เฮ้ยเขามีปืนคู่ด้วยนะท่าทางว่าจะเป็นปืนเลเซอร์ด้วยเนาะ
ดูซิว่าจะแรงคุ้มราคาแสนหรือเปล่าหรือจะแสนสาหัสนะ
มันต้องลองดูใครจะไปรู้ล่ะเขาอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นะ
นั่นไง มาให้ลองแล้ว
เฮ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไป
โอ้พี่เคนชอบวูล์ฟเวอรีนอ้อมจังเลยดูดิมันวับฟันตลอดเลยอย่างเท่
อันนี้คือที่พึ่งของเรานะความหวังของหมู่บ้าน <laughs> โอ้มาอีกแล้วอ่ะมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ
เยอะเกินปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมาบ่อยจุง
น่าดิ
ถ้าอย่างนั้นต้องอัปเกรดกันเพิ่มแล้วตอนนี้ก็พอจะมีเงินบ้างแล้วนะเราอัปเกรด ที วี Man ของเรากันดีกว่านี่เลย Chain Tower โอ้ ยิงออกมาเป็นสายรุ้งเลยอ่ะ
โอ้โหดูมันยิงไฟสิ
เฮ้ยสวยๆเหมือนยิงไฟเลยเนาะ
แรงเหมือนกันนะ
ไฟเขาเป็นสีสีสวยดีนะเอาล่ะแล้วก็มาอัปเกรดตัวนี้แล้วกัน
เว้ยนั่นมันกระบองสายฟ้าหรือไงน่ะดูดีหมดอีแสนเลยเหรอโอ้โหตายแน่ล้มอะไร
ใช่ตัวนี้เขามีอาวุธเป็นตะบองไฟฟ้านะอันนี้เราจะสร้างคล้ายๆกับห้องวิจัยกันแล้วกันนะโอ้โหตรงนี้นี่แหละที่เราต้องการของมันต้องมี
ฐานทัพของ Cameraman เกือบเสร็จแล้ว
แล้วก็สร้างหอคอยต่อเลยนี่ไงมีโทรโข่งเลยเปิดวอเลย
มีหมอไม่หมอเหตุตัวเหตุร้ายครับลอตเตอรี่กำลังจะออกครับ
มันออกไปแล้วเมื่อวาน
อ้าวเฮ้ย
โอเคเรามาดูความเรียบร้อยดิอืมก็เริ่มโหดกันแล้วนะแล้วก็เราสามารถที่จะทำ quest ได้ค่ะส่วน quest เนี่ยเขาจะให้เราอยู่ใน map สี่สิบห้า นาทีนะคะแล้วเราก็จะต้องเล่นกับเพื่อนสองคนแล้วก็เข้าไปกดไลค์พร้อมกับ join group ค่ะเราก็จะได้เงินในเกมมา สองแสน บาทนะและนอกจากนั้นแถมมันยังปลดล็อก Titan Cameraman มาให้เราอีกด้วยค่ะก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะ
โอ้โหแต่พี่เคนว่าสองแสนแบบนี้อยู่ไม่นานนะ ซื้อไททันได้สองตัวเองนะเนี่ย
แล้วก็เปลี่ยนตัวดีกว่านะ เป็นเจ้าแมงมุมลำโพงดีกว่าเนาะนี่ไงเอาให้กระหึ่มไปเลยนะ
อือหือเริ่มโหดเริ่มโหด
เริ่มเยอะเริ่มเยอะ
ดูสิเจ้าพวกส้วมจะไหวเปล่า
<laughs> มันต้องมาลองวัดดวงกันดู
ดูสิเจ้าพวกโถส้วมมันใส่หมวกซานตาคลอสด้วยน่ารักเชียว
มาแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันตัวใหญ่ขึ้นนะเปล่าอ่ะ แล้วก็เลือดเยอะขึ้นด้วยนะเออมันมาเพิ่มอีกแล้วพี่เคน
เราไม่กลัวหรอกนะตอนนี้ไททันเราเริ่มเยอะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเรามา up level ที วี Man ของเรากันดีกว่านะ ชึบนี่ไททัน ที วี Man
โอ้โหไททันมาอีกตัวแล้ว
เป็นไงล่ะ สถานนะเปล่าเขาว่านะเจ้า Skibidi มันต้อง stun แน่ๆเลยแหละ
กระเป๋าตังค์อสตัน
เงินในเกมใช่ปะ นี่เลยเครื่องผลิตแกนพลังงานของเรา เราก็สร้างพวกเชื้อเพลิงไว้เรียบร้อยแล้วนะยาฮูและแล้วตอนนี้เราก็สร้างเมือง city ของเราเสร็จแล้วล่ะ และตอนนี้เราก็จะไป challenge กับบอสค่ะ ไปท้าสู้กับบอสดีกว่านะ
โอ้โหไม่น่าไหวแม่มามามาแล้วหัวล้านด้วย
ว้าร้อนมาเลย โอ้มาพร้อมกับ spark ไฟฟ้าเลยนะ
ถ้าทางมันจะโกรธเรามากเลยนะเนี่ย
มีระเบิดไดนาไมต์มาด้วยนะ
อือหือเลือดไม่สถานเลย
โอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องพลีชีพแล้วล่ะ
นี่ขนาดจัดเต็มสูบแล้วเนี่ย
โอ้ ทำไมเดินช้าช้าเพราะฉันก็ต้องเดินช้าดิ ในตัวของฉันน่ะมันใส่อะไรมาบ้างเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห ยุทโธปกรณ์ของนายท่าทางจะหนักมากเลยนะ
เลือดไม่ลดเลยอ้อมงั้นงอกแล้ว
อันนี้กระดึบได้กระบุญแล้วนะ <laughs> ปกติจะจอดอยู่กับที่นะ
สงสัยต้องไปรีเบิร์นสักสี่ห้ารอบนะ
ไม่ไหวอ่ะ เรายังยิงไม่แรงพอนะ เฮ้ย มันจะไปสู้ไหวได้ยังไงอ่ะ กำลังพลเราแต่ละตัวบางตัวก็ยังยิงแรงไม่พอเลยนะ สงสัยว่าจะต้องซื้อตัวแพงกว่านี้เนาะ เอาล่ะ วันนี้เราก็สร้างไทคูนไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย